ไข่หวานคนเก่ง ไข่หวานของแม่ ไข่หวานครับ โอ้โห ขึ้นตักอะลูก โอ้ ขึ้นตักของแม่เหรอคะโอ้คิดถึงตัก คิดถึงตักอุ่นๆของแม่เหรอคะ อ้านอน อะเข่งเข่งโอ้ยโอ้ยไกลกว่า อะเข่งเข่ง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 อืม อืม คนเก่ง คิดถึง คิดถึงแม่เหรอลูกอ๋อคิดถึง คิดถึงกัน จากไปห้าวัน <laughs> ห้าวันเองนะ คิดถึงกันมากอะลูกอะนอนอะคนเก่งคนเก่ง อืมคนเก่ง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  ไข่หวานโตแล้วนะอะโตเป็นหนุ่มแล้วนะ นี่ขนเต็มแล้ว ขนเต็มตัวแล้วใช่ไหมลูกอะหนูมีขนแล้วอะหนูมีขนเต็มตัวแล้วใช่ไหมคะอ๋อเหรอ อะหนูเป็นหนุ่มนะคะ หนูเป็นไก่หนุ่ม โอ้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 ย หนูชอบกล้องอะลูก โอ้ยไม่ถนัดอันเนี้ย